อีกว่าเนี่ยปลาส้มกำนันจุน โอ้ยเมียคอยได้เอาตรงไล่ยาง เอาแบบได้เอาแบบไรกลางพี่ลุง
จ้ะไม่มีจ้า
ปลาส้มไหลกลาง ปลาส้มมันเป็นกะหมี่หลายแบบพี่น้อง ปลาส้มทอด60 บาทปลาส้มทอดไร้ก้าง100 บาทแบบดิบกะหมี่พี่น้องจากไรกำนันจุนนี่นะ ลุงดีจัดการไปแล้ว ไล่หลอกจังพ่อพี่น้องแต่ละหลอกกับคนหลายหลายฟาดคนคือหลายคักแท้อันนี้สาซักพี่น้องสาซักโอ้เบิ่งเหล่าซักพี่น้อง โอ้โห โอ้สาซักพี่น้องสาซัก เอาอย่างอีกร้านนี้นะเออมาเอาอย่าง โกโก้ปั่นอะโวคาโดปั่นสตรอเบอรี่
150 บาทเองอ่ะ
ลองเอาไปกินเทียบกันไหมล่ะแต่อันนี้ก็40ก็เท่ากัน ประมาณเดียวกัน ว่ามีให้เลือกไล่ร้านเดี๋ยวพี่น้อง อะโวคาโดปั่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้องลีลากันเอ็นโรตีมาจากสตูลพี่น้อง คุณนะเป็นแต่แซ่บจริงเป็นแต่แซ่บจริงพี่น้อง แล้วเนี่ยถ่ายช้าๆก่อนถ่ายไม่ทันโอ้ขนมจีนแห้งพี่น้องข้าวปุ้นแห้ง ขนมหลา โอ้ขนมลายอันลายยางพี่น้อง หอยแมลงภู่ทะเลดองนี่นะ เอ้ยลายขักลายแหน่แนวอยู่แนวกินกระไรอุดมสมบูรณ์จริง <laughs> นี่ก็ ข้าวเกี๊ยบพี่น้อง อ้าวลูกกับภริยาไปได้แล้ว เราก็มีมุมโต๊ะให้นั่ง ทุกซอกทุกซอยก็มีมุมโต๊ะให้นั่งพี่น้อง มาย่างไปแล้วก็มาเวนั่งก็ได้เขาซื้อย่างก็ตามสร้างมาเวนั่งได้เบิดนี่นะ คุณนะขนมโอ้สวัสดีครับยังสวัสดีครับ <laughs> อย่าโด่งกับสวัสดีครับผมก๋วยเตี๋ยวรถไฟโบราณ มีไก่ฉีกโอ้ยลูกค่อยมักเดี๋ยวมีไก่ฉีกนะ วันนี้ลูกชายมักวันนี้ลูกสาวสิกินวันนี้ลูกสาวสิกินพี่น้องมีไก่ฉีกคุณชายมีไก่ฉีก ต้องมาชิมนะครับต้องมาชิม ปลาส้มพี่น้องปลาส้มอีกปลาส้ม แบบไร้ก้าง100อันนี้ปลาอะไรครับนี่นะปลาอะไรครับปลาตะเพียนเหรอครับ ปลานวลจันทร์เอาบลุง กล่องละเท่าไหร่ครับผม ลุง
ไหนตัวไหน
เอาเนี้ยลองดูซิกล่อง
สามกล่องเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะครับกล่องนี้นะ150เอารถ ลองดูสักกล่อง
ทำไมไม่เอาแบบทอดอ่ะ
เราเยอะแล้วเดี๋ยวแบบสุกเราซื้อเราไม่ใช่เหรอมันจะกินไม่ทัน อาร์ตน้ำผึ้งพี่น้อง น้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งครับน้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้เลยจ้า จุดนั่งก็มีเป็น ระยะระยะครับผมลูกชิ้นลูกชิ้นอร่อยจากอุบลราชธานี มันเป็นอุบลพี่น้องทอดปลากายโอ้ลุงอยากกินทอดปลากาย ทอดปลากาย ปลารดภูแลครับ โอ้ยมีมือห้อยหิวบ่พี่น้องหิวบ่ไหวแล้วนะสับปะรดภูแลครับผมสับปะรดภูแล สินค้าเพิ่นหลายจังพี่น้อง ขนมกะละแม
ก็อยู่ตัวนี้ค่ะ
คุณนะ อาหารทะเลหมูยอโอ้ยหลายจังพี่น้อง อาหารทะเลพี่น้องคุณนะโอ้ยหลายจังเด้อ อันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อนนี่นะ นี่ละนี่ละดังที่เห็นนี่ละพี่น้อง ขนมห่อใบจากนะ บุญน้ำพริกนะก็หลายน้ำพริกนะครับผมหัตถกรรมเครื่องจักสานป๊าดคืองามแท้พี่น้องคืองามแท้ งามสวยงามมากสวยงามพระราม8พี่น้องเอ๋ย โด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  คุณนะ สมุนไพรสตรีซี่มาไหลจากจังหวัดได้นะพี่น้อง เสียผ้าหนาแผ่พอผ้าไหมนะ กรองไหมเสียผ้ามุมนั้นเป็นโซนเสียผ้าพี่น้อง เสื้อผ้าก็งามเก่ง คุณนะเสื้อผ้านะ สุดยอดสุดยอด โซนนี้จะเป็นเสื้อผ้าเป็นกระเป๋าเป็นอะไรทำไหม มีครีมแต้มไฟพร้อม ขนมกะละแม หลายจังพี่น้องมุมได้ก็หลายจัง คนก็หลายพี่น้อง